โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Kaopoon and Friends กัน อีกแล้วนะ
Yeah, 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 check it out.
คะ ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวของที่เรา Shopping Online ว่าแบบช่วงโควิดอะเราแบบว่าไม่ได้ออกไปไหนเนาะแต่ว่าก็มีแบบการ Shopping Online บ้าง
คือผมรู้สึกว่าแบบด้วยที่ว่าช่วงเวลาที่มันผ่านมาเนี่ยของออนไลน์เองมันก็เริ่มแบบปล่อยเซลล์หรือว่าคนเขาก็เริ่มมาระบายของเอาของดีๆที่ตัวเองเคยมีเนี่ยมาสร้างมูลค่าให้กับตัวเขาเองนะก็คือเหมือนขายของอะไรอย่างเงี้ย
คือปุ้นเป็นคน Shopping Online น้อยมากๆ ถ้าเกิดว่าจะเอาแค่โควิดรอบ3เนี่ย ของมันก็คือน้อยมากๆ ปุ้นก็เลยหยิบมาตั้งแต่ช่วงโควิดรอบแรก แต่เซนก็คือไม่สามารถหยิบช่วงโควิดรอบแรกมาได้ ไม่งั้นก็คือคลิปก็คือจะยาวไปถึงพรุ่งนี้เลย
เพิ่งมาซื้อช่วงโควิดรอบที่มันแบบรอบที่มันหนักๆเนี่ยอันนี้คือเพิ่งมาซื้อจริงๆซึ่งนั้นแบบน้อยแต่อันนี้ก็คือมาซื้อช่วงนี้เพราะของมันถูกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
โอเค งั้นเดี๋ยวเริ่มที่ปุ้นก่อนละกันนะสองสิ่งแรกที่ปุ้นซื้อมาในช่วงโควิดรอบแรกก็คือตึมตึมตึมรองเท้านั่นเอ
มันคือสิ่งเดียวแต่สองสี
ง ใช่ใช่
เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะแบบพยายามมีการแต่งตัวให้ดูเนาะนิดนึงนิดนึง
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะ fitting ให้ดูนะคะ
โอ้ขึ้นไป
อย่างอันแรกนะคะ สีแรกจะเป็นสีเบจนะคะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ของ Songbird นี่ไม่รู้เห็นไหมนี่นะคะเป็นของ
ดึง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 สีเบจดึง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 
Songbird ซึ่ง Songbird เนี่ยเป็นแบรนด์ของเพื่อนปุ้นเองนะคะ เข้าไปดูได้เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้ IG Songbird ตรงไหนดี ตรงนี้ปรึ้ง รองเท้าร้านเขาคือเก๋มากทุกคน คืออันเนี้ยมันเหมือนแบบเดียวกันแต่ว่าเป็นสองสี คือมันน่ารักมากแล้วคือแบบมันนิ่มมากแล้วมันเข้าเท้า ทรงมันเก๋ด้วยอะทุกคน ทรงมันมีความแบบไม่รู้นะ ความรู้สึกแบบปารีเซียงนิดๆอะ
What is Parisian?
มันแบบมันดูเป็นสาวแบบสาวปารีสอะสวยอะน่ารักอะ
เท่เท่ที่ผมก็ชอบ
ใช่เท่มาก แล้วก็อันเมื่อกี้เป็นสีเบจเอาไว้ใส่แบบลุคแบบสบายๆแบบง่ายๆ ใส่ไปไหนก็ได้เลยจริงๆ ส่วนอีกอันนึงมันก็จะให้ความแบบว่าความเก๋ความเปรี้ยว
Fierce fierce
แบบเดียวกันสีแดง คือมันสวมง่ายอ่ะ อันนี้ไว้ใส่แบบเสื้อเชิ้ตขาว กางเกงยีน รองเท้าแดง แต่งหน้าแค่ทาปากแดงก็คือได้แล้วอ่ะลุคนี้คือแบบ เลิศต่อมา
แทนแทนแทน
ทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะมันคือกล่องอะไร เดี๋ยวเราจะเปิดแพ็กเกจให้ดูเลยปึ้ง คือเปิดมาปุ๊บมันก็จะแบบ มันก็จะมีอันเนี้ยทุกคนมันน่ารักมากเลยอะคืออันเนี้ยมันจะเป็นSwim Sack collab กับก้าวสุภัสราน้องก้าวสุภัสราเขาจะเป็นคนแบบออกแบบให้
เยอะ
อ๋อแล้วปุ้นก็ชอบน้องก้าวอยู่แล้ว น่ารักมาก และนี่ก็คือชุดของเขาทุกคน แล้วนี่ปุ้นเลือกลายนี้มันแบบมันคือปุ้นชอบสีแดงอะ
มันคือลายอะไรจ๊ะมันคือลายอะไรจ๊ะ
มันเป็นลายเหมือนห่านบิน คือแบรนด์เนี้ยเขาจะใช้ลายที่มันเป็นความแบบตะวันออกอะรุ่นเนี้ยมันจะมีสีแดงกับสีเขียว คือส่วนตัวปุ้นนะชอบสีแดง ปุ้นก็เลยแบบ ซื้อสีแดงมาดีมันสวยมาก
เออเข้านะ ผิวเขาขับดี
แล้วแบบข้างหลังมันจะเป็นสายแบบอย่างเงี้ยทุกคนคือมันแบบ เอาไว้ถ้าเกิดว่าเราได้ไปเที่ยวทะเลเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะ fitting ให้ดูนะคะ นี่คืออันที่สองโอ๊ยปุ้นลืมบอกราคาเลยอะอันนี้รู้สึกจะ 2,000 กว่าบาทอะ2,500 หรืออะไรอันนี้ปุ้นจำไม่ได้แล้วนะคะ ลองเข้าไปดูใน IG เขาอ่ะเดี๋ยวปุ้นจะขึ้น IG เขาให้ดู นี่คือ IG ของ Swim Sack นะคะ ส่วนรองเท้า อันนี้มันเป็นคอลเลกชันเก่าปุ้นซื้อมาประมาณ 2,000 อะนะคะ ลองไปดูซึ่งคอลเลกชันเขาอะมีออกใหม่ดีงามมากเหมือนกัน เป็นรองเท้าหนัง อย่างที่ 3 นะคะ อันนี้เป็นหมวกไหมพรม ร้านเขาจริงๆอะมันไม่มีลายนี้ ปุ้นอะอยากได้หมวกทรงนี้มานานแล้ว
อ่า
ปุ้นก็เลยบอกเพื่อนว่าถักแบบอย่างนี้ให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย คือชอบแบบประมาณนี้ เป็นตรงนี้เป็นสีครีมครีมหน่อยขาวๆครีมครีมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีแบบโอวัลตินอะมันก็เป็นระบายระบายอย่างนี้
อืม สวยดี
อันนี้มันเท่าไหร่นะ690 ล้านเขาอะมันก็ไม่มีแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็มีลายอื่น ก็ลองไปดูชื่อร้านชาจิน น่าจะใช่ชาจินนะคะ แต่ปุ้นจะขึ้นให้ อันนี้ก็ของเพื่อนปุ้นเหมือนกันนะคะ โอเค จบไป
สองอันสุดท้าย
สองอันสุดท้ายอะมันคือสิ่งนี้ค่ะทุกค
<laughs>
น <laughs> มันคือเคสโทรศัพท์
โอเค
ที่มันเป็นแบบเป็นใสๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ griptok นี่มันคือ griptok ลายผีเสื้อที่ส่งมาจากจีน ซึ่งปุ้นรอนานมากนะคะ ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่
100 บาท
ผิดค่ะ อันนี้ราคา 36 บาทนะคะ แต่ยังพีคไม่เท่าตัวเคส อันนี้ราคา 15 บาทนะคะทุกคน
เย้ คุ้มคุ้มคุ้ม
ปุ้นซื้อมาจาก Shopee นะคะ นั่นแหละคือของปุ้นทั้งหมด แต่ก็คือชอบทุกอย่าง ของปุ้นคือมีเท่านี้จบค่ะ
และสำหรับของช้อปปิ้งของผมนั้น
เล่มใหญ่หน่อยเนี่ย แล้วของเซนนะคะ
<laughs> ก็มี
มหากาพย์
จ้า
นี่นั่นเองเล่มใหญ่หน่อยเนี่ย
<laughs> มันก็มีเยอะอะแต่ว่าเดี๋ยวคงรีวิวเร็วๆ แบ่งประเภทคร่าวๆก่อนว่าของมือสองกับของมือหนึ่งแล้วกันนะฮะ ของมือสองเนี่ยก็เริ่มแบบไปเข้ากลุ่มแบบพวกผ้าบางผ้ามือสองอะไรเงี้ยอยากจะแบบศึกษาหาความรู้ ซึ่งนั้นก็โหคนขายของเยอะมาก ก็เลยลองซื้อมาก่อน อันแรกเลยจะเป็นพวกแก๊งเสื้อยืดนะฮะ โอ้มันเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คือมือสองเกือบหมดเลยนะเนี่ยยังไม่หมด
โอเค โอเค เดี๋ยวปุ้นช่วย ยัง <laughs> คือยังไม่หมดอ่ะทุกคน
ลืม ตอนแรกอะอยากได้เสื้อ Made in USA ก็เลยไปตั้งในกระทู้เขาเลยนะว่าตั้งรับเสื้อ
คุณถือให้
Made in USA แล้วก็โอเคเรามีอันนึงเขาแบบส่งมาให้ก็สวยดีเป็นลายนกไม่ได้เป็นลายนกเป็นลายเป็ดนะก็เป็นลายวิวธรรมดาครับใส่ก็สบายๆตัวแบบไม่แพง200-300
อืม
บาทเนี่ยก็เลยซื้อมาใช่ครับต่อมาเอาแบบไวๆเลยเนาะตัวนี้ก็เป็นเสื้อวินเทจแบบเหมือนกันนะครับตอนแรกตัวนี้ซื้อมาแบบด้วยที่เงื่อนไขเดียวเลยฮะเป็นเสื้อที่ผลิตในปีเกิดผม1987แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้โทษที่ขอ2เหตุผลเนาะ
ซื้อมา มา
อีกเหตุผลหนึ่งคือแฟนผมชอบดนตรีก็เลยรู้สึกว่าชอบดนตรีแจ๊สอะก็น่าจะตอบโจทย์เสื้อที่เกิดปีเกิดผมแล้วก็เป็นแบบ part ที่เป็นแบบดนตรีเหมือนที่เขาชอบอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาต่อมา
คุณจะโชว์ให้
ตัวนี้ฮะตัวนี้คือชอบแบบชอบมาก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 ฮะเป็นเสื้อมือสองเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เสื้อวินเทจเนาะน่าจะเป็นเสื้อปีใหม่ๆอ่ะแต่ว่ามันสีดำแล้วก็มีลายที่แบบ
อุ้ยตัวนี้ปุ้นชอบ
เหมือน ล้อแวนโก๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ปุ้นชอบตัวนี้มาก
แล้วก็มี Star Wars อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเสื้อผมอ่ะผมบอกเลยว่า
เอาให้ดูให้ดู
ถ้าเกิดว่าแบบ ตัวไหนนะที่ผมใส่ไม่ได้คือถ้าเกิดผมใส่แล้วแบบผมรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจอ่ะผมก็จะยกให้เป็นของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เอา
ซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์สองเด้งคือถ้าเกิดผมใส่ไม่ได้เขาก็จะได้ไปผมลองใส่แล้วไม่เข้าลายแต่ลายสวยมากนิ่มมากก็คงจะให้เขาไปประมาณนี้นะครับ
แต่คุณชอบผ้าดีแล้วคือลายโอเค
โอเค อันนี้ก็เป็นเสื้อ Stussy แขนยาวสีขาวก็ได้มาจากแบบเพจ New Balance Made in USA กับ UK นะฮะใช่ครับ
เนี่ยก็ข้างหลังเป็นลาย
ก็ได้มาแบบแล้วก็ได้มาพร้อมกับหมวกบีมตัวนี้เป็นแบบ bucket hat อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาใกล้สิ
ก็เท่คือผมก็ชอบหมวกมากๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้มาพร้อมกันได้มาถูกมากเขาบอก200-300 บาทก็
นี่บีม
จริงๆก็มือสองกันหมดเลยเนี่ย ที่ไม่ได้แบบเปิดวาร์ปร้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาไม่ได้ขายของเป็นพ่อค้าส่วนใหญ่ผมจะได้มาจากเป็นของส่วนตัวเป็นคนที่อยู่ในคลับที่เราชอบเหมือนกันอย่างที่ผมบอกที่คลับ New Balance
แลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แบบเหมือนเอาของมาระบายกันอะอะไรอย่างเงี้ยครับข้างบนเนี่ยถ้าเป็นเสื้อมือสองเป็นพวกกลุ่มผ้าบางก็เสื้อมือสอง search ได้เลยเยอะมากๆในช่อง Facebook เนี่ยเข้ากลุ่มไหนอะโพสกันเต็มหรือถ้าคุณมีในใจอยู่แล้วคุณก็ตั้งรับจะง่ายกว่าเพราะตั้งรับเนี่ยเขาจะกรองของที่มันใกล้สิ่งที่คุณอยากจะได้อันนี้ก็ได้มาจากกลุ่ม Supreme ก็ได้มาแบบ ก็สวยดีอะไรอย่างเงี้ย
ร้านนี้คือสีเขียวกำลังแบบกำลังฮิตเลย
อะไรเงี้ยเสื้อ Supreme ก็เป็นลายปืนสภาพโคตรดีเลยอะแต่ก็เข้าใจอะคือบางทีคนเขาก็แบบอะไรรสนิยมแต่ละวัยมันก็เริ่มเปลี่ยนไปบ้างเขาก็เริ่มปล่อยของที่อาจจะมีตอนในแบบเด็กๆอะไรเงี้ยก็ปล่อยออกมา
อุ้ย อันนี้ของอะไรนี่ก็ของซูพรีม
Supreme ใช่ อันนี้ก็เป็นเสื้อ Supreme เหมือนกันครับ เป็นแบบเป็นเสื้อเปล่าทำกับ Harness นะครับก็จะมีลายข้างล่าง Supreme งั้นก็ซื้อมาแบบไม่แพงอ่ะ คือทุกตัวแบบจับต้องได้หมดเลย
จะบอกอันนี้ผ้าดีมากเลยอะเสียตัวสีดำ Supreme อะผ้านุ่มมาก
ต่อมาก็จะเป็นแบบเสื้อของมือหนึ่งนี่ก็ได้มาจาก Rip Curl ของแบบเพจ Rip Curl เขาก็แบบมาเซลช่วงแบบที่ผ่านมาไม่แพงอ่ะไม่แพงอ่ะ400-500ประมาณนั้นอ่ะ
นี่มือหนึ่งเนาะ
มือหนึ่งอันนี้ก็เสื้อ
นี่ยังมีป้ายอยู่เลย
ใช่ยังไม่ได้ใส่
ของ Rip Curl นี่ไซส์ L ซึ่งผ้าดีอีกแล้ว
ใช่อันนี้ก็เป็นเสื้อแชมเปี้ยนแชมเปี้ยน ลาย ผ้านิ่มมากสบายคือรู้เลยว่าใส่แล้วแบบสบายแน่
ผ้านิ่มแบบนิ่มจริงอะ
ๆใช่ใช่
ถึงครึ่งทางยังคะครึ่งทางของคุณหรือยัง
หมดแล้วใกล้แล้ว ก็จะเป็นหมวกนะครับผมเป็นคนชอบหมวกมากๆใช่ก็เมื่อกี้มีหมวกบีมแล้วก็ให้ดูไปแล้วนะครับก็จะเป็นหมวกเบนนี่นะครับจะเป็นเบนนี่แบบ จะเป็นหมวกแบบเบนนี่แบบพอดีหัวครับ
อุ้ยเข้ากับเสื้อเลย
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เข้ากับชุดเลย
แล้วก็จะแบบคือเป็นคนชอบใส่เบนนี่มากๆลายพอดีหัวซึ่งแบบมันถูกแบบโคตรถูกเลย
แล้วคุณไม่เข้าใจอะเพราะเมืองไทยมันร้อนมากอะแต่เซนชอบใส่เวนนี่
ก็มันก็คือสไตล์อ่ะ เหมือนคนใส่เสื้อแขนยาวเมืองร้อนอ่ะ
ปุ้นเคยได้ยินว่าบางทีเขาเรียกว่า beanie เหรอหรือเบนนี่
เนี่ยแหละบีนี่หรือเบนนี่ก็นั่นแหละอันเดียวกันฮะ แล้วก็
สีแดงกับสีเขียว
หมวก Rip Curl อันนี้มือหนึ่งก็ได้มาตอนแบบพร้อมกับเสื้อแหละของเพจเขาอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบของ Rip Curl
แต่ ปุ้นชอบวันนี้นะอันนี้มือหนึ่งเหรอ
มาใช่มือหนึ่งก็ซื้อมากับเพจ Rip Curl อะไรเงี้ย
ถ้าเขาดู
เขาเรียกว่า truck หรือ trunk อะไรเงี้ยจะเป็นแบบ อย่างเงี้ยอาจจะมีตะข่ายข้างหลังข้างหน้าอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเสน่ห์ของ Rip Curl ดีก็เลยซื้อมาพอลดก็ไม่แพงอ่ะตัวนี้ก็300-400 บาทมั้งไม่รู้ถูกผมไม่ได้ซื้อของแพงเท่าไหร่อะไรเงี้ยนี่ก็เป็นหมวกที่ได้มาจากกลุ่มปล่อยของส่วนตัวเหมือนกันคือหมวกยี่ห้อ This is Never That นะฮะ This is Never That เนี่ยเข้าใจว่าเป็นหมวกของแบรนด์เกาหลีนะครับ Carnival ก็เอาเข้ามาขายใบนึงก็แบบแพงอยู่เหมือนกันผมเองก็ได้ของมือสองมาก็ไม่แพงอะฮะตัวนี้ก็ใครสนใจก็บอกนะก็ขายอยู่600
เห็น ไหมอะ เดี๋ยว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 
บาทนะฮะถูกมาก ชอบมาก หมดหมวกแล้วก็จะเป็น tote bag ครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เขาทำกับดีไซเนอร์ชื่อว่ามิฮาระยาสุฮิโร่นะฮะ
อันนี้แบรนด์อะไรคะ
ยี่ห้อแบรนด์กู GU แบรนด์กูคือเป็นแบรนด์ sub ของ Uniqlo ตัวนี้ก็ได้มาจากร้านนำเข้าญี่ปุ่นแล้วก็ รู้สึกอยากได้กระเป๋า tote bag ใหม่ผมคนชอบกระเป๋า tote bag มากๆแต่พอซื้อมาปุ๊บก็ก็สวยแต่ยังไม่เชิงฟังก์ชันที่ผมชอบนะก็ถ้าสนใจผมก็ขายยังไม่ได้ใช้เลยก็บอกมาได้นะครับราคาดีมากๆนะครับคอมเมนต์ที่ช่อง YouTube ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวเรา ตอบกลับไป เนาะ
คนไหนนะคะสนใจสินค้าของเซนนะคะก็คอมเมนต์มาที่ข้างล่างได้นะคะ
ตัวไหนที่อยากได้ผมปล่อยได้ก็อาจจะปล่อยถ้าปล่อยไม่ได้ก็อาจจะไม่ปล่อย งงไหมบางทีมันซื้อตามอารมณ์อะเอามาบางทีมันก็เยอะเกินก็ผมถ้ามาผมก็ไม่ได้ขายเอากำไรอยู่แล้วก็อาจจะขอแค่ค่าส่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวสะดวกมาเอาเองก็ค่อยคุยกันนะจ๊ะ New Balance นะครับรองเท้า
กลิ่นใหม่มากๆเลยอะ
990 นะฮะ V2 ตัวเนี้ยเป็นรองเท้าที่แบบผมซื้อเพราะ1มันใส่สบาย2สีอย่างเงี้ยมันเหมาะกับวัย30กว่าอย่างผมรู้สึกมันใส่อย่างเงี้ยแล้วมันใส่ กับชุดอะไรอ่ะมันก็เข้าไปหมดเลยมันใส่แต่งตัวง่ายนะครับแล้วก็เสน่ห์ของ New Balance เนี่ยเป็นรองเท้าที่ Steve Jobs เลือกใส่ในการขึ้นพูดตอนออกผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขาเขาก็ใส่นะครับซึ่งสวยมากเป็นรองเท้าหนังกลับ ที่ใส่สบายมาก ยังไม่ซื้อมายังไม่ได้ใส่เลยนะ ใส่ ปึ้ง สวยมากอีกคู่หนึ่งที่ผมได้มาเขายังไม่รู้เลยว่าผมซื้อมาคือ Nike นะฮะ มันคือชื่อรุ่นอะไรอะ Nike Waffle Trainer 2 SE ฮะ อันเนี้ยได้มาแบบไปสั่ง pre-order มาเพราะว่าในไทยไม่มีขายแล้วก็คือเริ่มมาจากดู IG ของคนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาใส่แล้วเขาก็แบบแท็กร้านที่เขาขายอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกเฮ้ยทำไมมันแต่งตัวง่ายจังวะมันสีแบบสีเบจสีเทาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่งตัวง่ายแล้วก็มีวัสดุที่เป็นหนังกลับอย่างเงี้ยช่วงนี้ผมจะบ้าหนังกลับนิดนึงก็ได้มาครับก็รู้สึกว่าสวยน่าจะใส่ง่ายนะครับ reference ดีตัวนี้ก็ได้มาราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ใส่ไซส์ 9.5 US ถ้าใครสนใจก็บอกได้นะฮะตัวนี้อาจจะปล่อยแต่ถ้าไม่มีใครเอาผมก็ใส่เองแน่ๆเพราะว่าชอบสวยมากเลยอ่ะ
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะเอาของที่เราซื้อมาลอง fitting ให้ดูอ่ะอันไหนที่แบบฟิตได้นะอย่างเงี้ยชุดอันเนี้ยก็เดี๋ยวเอาไว้ไปทะเลเดี๋ยวค่อยฟิตให้ดูแล้วกันงั้นเดี๋ยวเราไปลอง fitting กันนะคะ ไป ไปไปไป
โอเค
และนั่นนะคะก็คือการ fitting ของที่เราซื้อมาในช่วงโควิด ถ้าเกิดว่าคนไหนชอบตัวไหนหรือสนใจตัวไหนก็ติดต่อเซ็นได้นะคะ ถ้าตัวไหนแบบ
ถ้าแบบเราใส่ไม่ได้บางทีก็ให้หลานให้แฟนบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ถ้าปล่อยได้ก็ปล่อย
ปุ้นเชื่ออย่างหนึ่งว่าของบางอย่างอ่ะมันมีคุณค่าในตัวของมันเอง แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่กับใครก็ได้อย่างปุ้นสมมตินะปุ้นซื้อชุดว่ายน้ำอันนี้มาแล้วแบบปุ้นรู้สึกว่าเฮ้ยแบบพอมาใส่แล้วแบบมันไม่เข้ากับตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนเอาไปปรากฏว่าคือใส่สวยมากใส่สวยแบบสวยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือปุ้นรู้สึกว่ามันมีคุณค่าของตัวมันอยู่อะเราไม่ชอบแต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีแล้วคนอื่นจะใส่แล้วไม่สวย
อืม อืม ใช่ใช่ ใช่มันเป็น ความมั่นใจ กับตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามอ่ะมันเป็นแฟชั่นมันคือผมว่ามันคือความสนุกของแฟชั่นนั่นแหละ
นั่นแหละเออถ้า
สำหรับเพื่อนๆที่
ใครชอบ
หรือว่าสนใจหรือมีของอยากจะปล่อยที่เป็นสไตล์ที่ผมชอบก็คอมเมนต์มาบอกมาเดี๋ยวเราอาจจะ message ไปสำหรับคลิปนี้เราลากันไปก่อนถ้าหมดโควิดเมื่อไหร่นะเราจะกินเที่ยวไลฟ์สไตล์ของเรานะครับมีอะไรก็เดี๋ยวไปแชร์กันบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ